สิ่งที่เขาให้มาเนี่ยมันถามได้หลายลักษณะ ถ้าสมมุติเขาต้องการเป็น เป็นเมตริกเลยอย่างเงี้ย ถ้าต้องการเป็นเมตริก อันนี้ตัวเนี้ย เมตริกตัวข้างหน้าเนี่ยเป็นตัวแปรที่เราไม่รู้เขาก็จะเป็นเมตริก x ไป แล้วนี่ก็เป็นเมตริกที่มันมีตัวเลขอะไรนะก็เป็นเมตริกที่เป็นตัว A B C ไปลักษณะนี้ นี่ ถ้าเขาต้องการคำตอบเป็นเมตริก เราจะต้องทำการแก้สมการโดยย้ายข้าง A ไปมาอีกฝั่งหนึ่ง B คูณ C เนี่ยเราก็คูณไปปกตินะพอคูณกันกลายเป็นได้ D นะ เสร็จแล้วก็เราก็ย้ายเมตริก A ไปไว้ข้างหลังทิ้งเมตริก X ไว้ตัวเดียวไง ทีนี้ A เจ้า A เนี่ยมันคูณอยู่ข้างหลัง พอย้ายไปมันก็จะต้องไปคูณอยู่ข้างหลังด้วยการเปลี่ยนเป็น A inverse อันนี้คือถ้าเขาถามหาเป็นเมตริกก็ต้องคิดแบบนี้ แต่ลักษณะข้อนี้เขาไม่ได้ถามหาเมตริก เขาต้องการหา determinant determinant ที่ครูสอนไปเนี่ย มันจะหาจากข้างในที่เป็นตัวเลขถูกไหมสมมติเป็นเป็นเลขไปแล้วนะ A B C D เนี่ย สมมติไอ้พวกพวกเนี้ยเป็นตัวเลขรู้หมดแล้ว เราทำยังไง เราก็คูณเฉียงลง แล้วก็เฉียงขึ้น ข้างบนกับเครื่องหมายได้อะไรจับมาบวกกันถูกป่ะ ถ้าจะคิดอย่างเนี้ย ถ้าเราอยากจะให้ A B C D เป็นตัวเลขอะเราก็แก้สมการก่อนถูกป่ะ แต่แก้สมการลักษณะที่มันเป็น inverse เนี่ย มันไม่สนุกหรอก มันยุ่ง ถ้าสมมติเจอคำถามเอ่อที่เขาต้องการเนี่ย มันเป็น determinant เนี่ย เราใช้สมบัติของ determinant เลย จากโจทย์เนี่ยมันเป็นเมตริกทั้งสองฝั่งถูกป่ะ เราใส่ determinant สัญลักษณ์ determinant แบบนี้เลย ทั้งสองฝั่งอ่าแล้วนี่มันคือ determinant ของ A คูณ B ถ้าเมตริกมันคูณอยู่เนี่ยแล้วเอา determinant ของ A คูณ B มาเนี่ย เราสามารถเอา determinant ไปหาทั้งคู่ได้แบบนี้ ไอ้ที่เขียนตอนแรกอ่ะ เขียนอยู่ข้างบนอ่ะ ที่เขาเขียนแล้วขนาดเนี้ย determinant ของ A คูณ B เท่ากับ determinant ของ A คูณกับ determinant ของ B เราก็เขียนเป็นสัญลักษณ์ที่เกียจเขียน det เราก็เขียนขีดสองขีดซะ ถ้าเขียนอย่างนี้ขอให้รู้แหละ มันคือไอ้นี่แหละ นะคำถามอยากได้ determinant แต่ข้อกำหนดให้มาเป็นเมตริก เราครอบ determinant ไปทั้งสองฝั่งเลย แล้วพอครอบทั้งสองฝั่งเสร็จปุ๊บ มันเป็นเมทริกซ์ที่คูณกัน determinant แยกไปได้ของใครของมันลักษณะแบบนี้ นี่ ดังนั้นเนี่ย A B C D อ่ะก็จะเป็นการหา determinant ของเขา A B C D ส่วนไอ้ข้างหลังนี่เดี๋ยวก็คูณเฉียงลงเฉียงขึ้นก็ได้เรื่องแล้ว เฉียงลง ได้แปดเฉียงขึ้นได้สามแตกกับเครื่องหมายให้เขาด้วยเป็นลบสามมาบวกกันกลายเป็นห้าก็จะกลายเป็นห้าคูณกับ determinant ของ A B C D อ่า ส่วนข้างหลัง ลบหก สี่ สอง ลบสามหา determinant ของเมทริกซ์ตัวนี้ เฉียงลงได้เท่าไหร่ ตรงๆเลยได้สิบแปดเฉียงขึ้นได้แปดกับเครื่องหมายเขาด้วยเป็นลบแปดเอามาบวกกันกลายเป็น สิบอ่ะโอเค ส่วนตัวข้างหลัง ลบสอง หนึ่ง สอง ศูนย์ เฉียงลงตามนั้นเลยได้ศูนย์เฉียงขึ้นได้สองแต่กับเครื่องหมายก็เป็นลบสองบวกกันกลายเป็นลบสอง แต่ข้างหลังเนี่ยมันคูณกันอยู่อ่ะก็คูณกันไปกลายเป็น ลบยี่สิบ แล้วห้าก็ย้ายมาหาร คำตอบของเราก็คือ determinant ของ A B C D ก็ออกมาเป็นลบสี่ อ่ะลักษณะนี้ลักษณะนี้ครูก็จะเรียกว่าอ้าวสมการของ determinant นะทำไมเป็นสมการอ้าวก็มีเท่ากับ <coughs> แล้วเขาสนใจคำตอบที่เป็น determinant เราก็ ใส่ determinant ทั้งสองฝั่งแล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆตามเนี่ย โจทย์แปดสิบสี่เนี่ยมันค่อนข้างเข้าใจง่ายเพราะอะไรมันเป็นเมทริกซ์คูณกันนะ determinant ใส่เข้าไปแยกไปหาทั้งสองตัวได้เลย แต่พอเป็นข้อแปดสิบห้านี่